อ่ะอย่าไปเก่งดิ เอา relax พร้อมยัง อ้าว สวย grip สวย อ่า grip ให้แน่น กั้นหายใจ ค่อยๆมันสวยลั่นอ่ะแม่นไหมเก่ง เบาๆ สวย กระตุกไป อีกนิดนึง ทำดีแล้ว อ่า อันนี้สังเกตมือ grip อ่า
โอ้
สวย ขึ้น safe ก่อนครับ อ่าใจเย็น relax อ่ะ ไป grip ให้แน่น ถูกต้อง ปลด safe การหายใจ ค่อยๆลั่นไกเข้ามา มั่นใจลั่นไปเลย ต่ำไปหน่อย กระตุกไป ตกไกล เห็นไหม grip ไม่แน่น grip ไม่แน่นปุ๊บเนี่ย recoil มันไม่ถึง grip ให้แน่น ปลด safe การหายใจครับ ลั่นไกเข้ามา อย่ากระตุก อ่า สวย เอาใหม่ ไป ต่อ grip ยังไง safe ก่อน ขึ้น safe ก่อน ขึ้น safe ก่อน เอามือออกของไกทุกครั้งที่ไม่ได้ยิงนะ ยิงเสร็จปุ๊บ ถ้าเรายังไม่ยิงเนี่ย อย่าเอามือแช่กลุ่มไก เปอร์เซ็นต์ที่มันจะลั่นมี เอามือออกกลุ่มไกก่อน แล้วขึ้น safe ให้เรียบร้อย เราต้องฝึกให้เป็นวินัยตัวเอง เพราะว่าปืนเนี่ย นิ้วเข้ากลุ่มไก การหายใจ แล้วค่อยลั่นไกเข้ามา สวย เอาเอานิ้วออก
เยี่ยม
ปลด safe ไอ้ขึ้น safe เฮ้ยทำไมปลด safe
ปวดเสื้อ
safe แล้วก็การหายใจค่อยลากไกเข้ามา อย่ากระตุกใจเย็นธรรมชาติแจมโอ้แม่นว่ะ
เป๊ะเวอร์
โอเคเล็งก่อนโอเค grip ปืนให้แน่นปลด safe การหายใจ ยิง สวย อ่า ทีนี้เดี๋ยวซีมไปสอนให้ การหายใจ ลั่น อ่า ลั่น ลั่น สวย พอลงไปหน่อย มั่นใจปลด safe มั่นใจนะ อ่า เล็ง ไปอีก สวย เองเลย ไม่สอนแล้วนะลุยเองเลย สองนัด เก็บปืน สวย เบรกก่อน อ่า ยิงลงไปข้างหน้าหน่อย สวย แบบนี้แหละ ยังไงก็โดน ไป เดี๋ยวนะ กระตุก
ค้าง
กิบไม่ลั่นไกล สวย สวย อ่าทำไมนัดสองเข้า มั่นใจปลด safe แล้วกั้นหายใจ เล็งให้แม่น ลากไกลเข้ามา สวย ไปอีก อ่า หันดูกล้องหน่อยครับ ผมเองพี่โปลิส ดียังไง